นาวันนี้หัวข้อในการสัมมนา
เราก็ต้องมาคุยกันนะคะว่ามัน
นี้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ทีอัพ
อ่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ เฉลิมลักษณ์สุรสวดีค่ะ ชื่อเล่นชื่อคุณเพื่อนนะคะ หรือที่รู้จักกันในวงการว่าคุณเพื่อนอสังหานะคะ ปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ นะคะ ของบริษัทไทยโฮมแคตตาล็อกนะคะ ก็ THC ค่ะ เพจ THC นะคะค่ะ วันนี้นะคะมีความยินดีเป็นอย่างมากค่ะ ที่ได้เปิดอบรมนะคะ เอเจนต์ติดปีก หรือว่านายหน้าติดปีกนะคะ อันนี้แทนคำขอบคุณค่ะ ให้กับเพื่อนร่วมสายงานอาชีพนายหน้านะคะ ก็คือเป็นคอร์สที่เน้นหนักค่ะ ไปในเรื่องของเอ่อการยื่นกู้สินเชื่อนะคะสำหรับที่อยู่อาศัยแบบมืออาชีพค่ะ เราก็จะมีการสอนนะคะว่าวิเคราะห์ลูกค้าเบื้องต้นวิเคราะห์ยังไงนะคะ ยื่นกู้ยื่นยังไงทำยังไงที่จะทำให้คนมีฝันอยากจะมีบ้าน แล้วก็ไปยื่นกู้มาหลาย ๆ ธนาคาร แล้วก็ไม่สำเร็จนะคะ วันนี้เราสอนวิธีที่จะทำให้นายหน้าเนี่ยนะคะ หรือเอเจนต์หรือว่าเพื่อนร่วมสายอาชีพเดียวกันเนี่ยค่ะ ยื่นกู้บ้านแบบมืออาชีพค่ะ คอร์สนี้นะคะเราเปิดให้อบรมฟรีค่ะ เพราะเราอยากจะให้เป็นวิทยาทานนะคะ ฉลองความสำเร็จของบริษัทนะคะ ที่เปิดมายาวนานถึง สิบหก ปีแล้วนะคะ ถ้ารวมการทำงานเอ่อตั้งแต่เริ่มในสายงานนี้เลยก็ ยี่สิบสอง ปีแล้วค่ะ ตรงนี้นะคะประสบการณ์ที่เรามีนะคะ สามารถที่จะทำให้ทุกท่านนะคะ มั่นใจในการเลือกใช้บริการนะคะ ให้ THC เป็นเพื่อนคู่คิดในการเลือกอสังหาริมทรัพย์เพื่ออยู่อาศัยของท่านค่ะ เอาสไลด์ขึ้นหน่อยค่ะ เราอยากจะให้ทุกท่านนะคะ รู้จักกับสัมมนาวันนี้หัวข้อในการสัมมนาวันนี้นะคะ
ถูกใช่รายการสัมภาษณ์ที่บ้านของที่บ้านของเราค่ะ ชอบไหมบรรยากาศที่มันดีค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว ด้านล่างเป็นของร้านค้านะคะที่เดินขึ้นมาก็จะเห็นว่าของร้านค้าด้านล่างเป็น
ว่าคุณจะได้พบกับคนนั้นคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็ทีอัพกันขึ้นมา วันนี้ไม่มีค่ะ นี่เลยค่ะผู้จัดสัมมนาตัวเป็นๆเลย